สวัสดีค่ะ ฝึกออกเสียงภาษาไทยกับหญิงวันนี้ เราจะมาฝึกออกเสียง อักษรไทย ที่มีชื่อว่า ซอโซ่ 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 มาเริ่มฝึกกันได้เลยค่ะ ตัวอย่างคำ หนึ่ง ซ่อม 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 สอง ร้านซ่อม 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 สาม ซื้อ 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 มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคที่หนึ่ง มือถือของผมเสียครับ พรุ่งนี้ผมจะไปร้านซ่อมมือถือครับ มือถือของผมเสียครับ พรุ่งนี้ผมจะไปร้านซ่อมมือถือครับ มือถือของผมเสียครับ พรุ่งนี้ผมจะไปร้านซ่อมมือถือครับ ประโยคที่สอง ถ้ามันเสียจนซ่อมไม่ได้ ผมจะซื้อมือถือใหม่ ถ้ามันเสียจนซ่อมไม่ได้ ผมจะซื้อมือถือใหม่ ถ้ามันเสียจนซ่อมไม่ได้ ผมจะซื้อมือถือใหม่ สนุกไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ